ครับ สวัสดีครับ วันนี้เซียนมอเตอร์ไซค์ครับ จะพาเพื่อนๆ มาพูดคุยกับพี่หนึ่ง พี่หนึ่งโมดิฟายครับ เกี่ยวกับผ้าเบรก Yasaki Revoteq ว่าคุณภาพของผ้าเบรกเนี่ยในส่วนมุมมองของช่างเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมช่างหนึ่งครับผม
ครับครับคือพี่หนึ่งผ้าเบรกเนี่ย Yasaki เนี่ยครับ
อ่าผ้าเบรกตัวนี้นะครับอ่า
อ่า
Yasaki นะครับผมอ่า
อ่า มันเป็นยังไงบ้างครับ ตัวเนื้อผ้าเบรกตัวอุปกรณ์ที่ควบรวมกันเนี่ยครับ อย่างตัวก้านเบรก แล้วก็ตัวผ้าเบรก และการการออกแบบตัวเนื้อโลหะของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ ในมุมมองพี่
ครับเท่าที่ดูหรือว่าจากที่ว่าเราได้สัมผัสหรือว่ามีการ ได้ได้เปลี่ยนใช้งานกับรถหลายๆคันที่มันผ่านมา
ครับ ครับ
อ่าถ้าแบบว่ามานั่งคุยกันถึงตัวของของตัวผ้าเบรกเลยนะ
ครับผม
ก็คือเนื้อ เนื้อเนื้อผ้าเบรกคือโครงสร้างเนี่ยมันจะมาจากอลูมิเนียมซึ่งเป็นงานเกรดดีมากเลยครับตัวนี้
ครับ ครับ ฮะฮะ
อ่างานอลูมิเนียมคือชิ้นงงชิ้นงานเนี่ยคือเห็นคือเกรดของอลูมิเนียมคือดีแล้วในส่วนตัวเนื้อของผ้าเบรกตัวเนี้ยที่เป็นที่เป็น
ฮะ ครับ ครับ
Yasaki ตัวเนี้ย
ครับ
คือเนื้อเนื้อผ้าเบรกอ่ะค่อนข้างค่อนข้างน่าใช้นะครับหมายถึงว่าในเรื่องในเรื่องของเนื้อผ้าเบรก
ครับ ครับผม
อ่าในเรื่องการเบรกการหยุดรถอ่ะคือได้ดี
ครับ
อย่างที่สองผมว่าความเพิ่มความนุ่มนวลในการใช้งานในการเบรกเวลาเวลาเบรกแล้วมันนุ่ม
ฮะฮะ ฮะ
แล้วลดเรื่องเรื่องเสียงดังเรื่องอะไรต่างๆอ่ะของของการเวลาเราใช้งานพวกคราบสกปรกฝุ่นพวกอะไรประมาณเนี้ย
ฮะฮะ ฮะ อืม
คือมันค่อนข้างลดเรื่องเสียงดังได้เยอะได้เยอะอยู่
อืม
อ่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดังเวลาโดนน้ำโดนอะไรพวกนี้อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ
ฮะ ฮะ
แต่ค่อนข้างดีครับอ่าสำหรับในเรื่องของตัวผ้าเบรกตัวนี้นะตัว Yasaki
ฮะ ฮะ
โครงทรงโครงสร้างสปงสปริงอะไรต่างๆดูแน่นหนาดูแข็งแรงดีครับอ่า
ฮะ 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 อายุการใช้งานพี่ว่าจะออกมาประมาณไหนดีครับพี่
อายุการใช้งานของเนื้อผ้าเบรกตัวนี้ อ่าเท่าที่ได้ทดสอบมันแต่ รถพวกผมอ่ะมันมันไม่ได้ใช้ประมาณว่าคือไม่ได้ใช้วิ่งวินนะมันก็เลยตีเป็นอายุการใช้งานมันมันก็ก็พูดยากนิดนึงแต่จะบอกว่ามันก็อยู่ได้ยาวนะอ่า
ฮะ ฮะ ฮะฮะ
คือมองว่าอยู่ได้ยาวอยู่เพราะว่า
ฮะ
ถ้าถ้าเป็นรถที่ใช้งานปกติคือวิ่งทำงานโหก็ใช้ได้หลายเดือนเลยแหละครับอ่ากว่าจะได้เปลี่ยนทีเงี้ย
อืม อืมแล้วโครงสร้างของอลูมิเนียมเนี่ยครับพี่มันเรามาเนี่ยมันต้องไปเจียอะไรไหมฮะ หรือว่าใส่ได้เลยประมาณไหน
อ่าตัวนี้มาถึงเนี่ยคือถามว่าถ้าได้แกะของเก่าออกเข้าไปเนี่ยของใหม่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่ทำความสะอาดของพวกดุม
อืม ฮะ
พวกฝาดำพวกหล่อลื่นขา
ฮะ ฮะ
อ่าขาก้ามปูเบรกอะไรต่างๆพวกนี้เองครับถ้าเราทำความสะอาดตัวนั้น
ฮะ ฮะ
แล้วก็หล่อลื่นชุดนั้นเสร็จเราสามารถชุดนี้ใส่ได้เลยครับคือทำมาค่อนข้างเป๊ะโอเคกับชิ้นงาน
อืม เป๊ะ นะ
ชิ้นงานซึ่งมันมาโอเคอ่ะพี่มันมันมันไม่ต้องมาปรับปรับเขาเรียกว่าปรับเสริมเติมแต่งละอ่าคือมันค่อนข้างโอเคกับ
ครับ ฮะ ฮะฮะ ครับ
กับชิ้นงานเลยดีกว่ามาถึงก็เราก็แค่ใส่เข้าไปอ่าล้างทำความสะอาดหล่อลื่นต่างๆแค่นี้เองครับ
ครับ ใส่ได้เลย ฮะ อืม
อ่า แต่ดีมันให้ความนุ่มนวลนะเพราะว่าคือกับกับรถที่ใช้งานในการเบรกมันเพิ่มความนุ่มนวลได้ดีกว่ากันอ่า
ฮะ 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 อื ม
สิ่งที่น่าใช้ตรงนี้นะเรื่องการเบรกอะไรก็อยู่ได้ดีเหมือนกันครับผม
อืม อืมอายุการใช้งานก็ดี
อายุการใช้งานได้ยาวดีครับโอเคเลยครับอายุการใช้งาน
ฮะเรื่องราคา ราคาจับต้องได้ไหมหรือประมาณฮะ
เรื่องราคา ใช่ครับเรื่องราคามันมันเหมาะสำหรับกับพวกเราที่ใช้งานด้วย
ฮะ
อ่า
ราคาเบาๆในยุคยุคนี้
ใช่ครับผม
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้ลองใส่ผ้าเบรกกันแล้วลองเบรกดูว่าระยะเบรกมันจะ สั้นลงกว่าไหมหรือว่าประมาณไหนพี่เดี๋ยวเราลองลองไปใส่
อืม ครับผม
ในรถ ดู
ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเปลี่ยนผ้าเบรกดูนะอาจจะมีเครื่องมือพิเศษนิดนึงนะว่าในการใช้งานเพราะว่าผมเน้นเป็นสะดวกหน่อยอาจจะมีปืนเป็นบล็อกไฟฟ้าซึ่งมันง่ายต่อการถอดเปลี่ยน เบื้องต้นเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเป็นของ Yasaki อ่าตัวสีสีฟ้านะ
อืม ครับผม
ผ้าเบรกเก่าก็ใกล้จะหมดแล้ว อ่าอาจจะดูแลเรื่องขาปั๊มนิดนึงนะอ่ากับลูกสูบผ้าเบรก
ฮะ
อ่าเวลาเราแกะออกมาแล้วก็ก่อนที่เราจะเปลี่ยนก็ดูฝุ่นดูอะไรนิดนึง ก็ขัดสักหน่อยอ่า
อืม
พวกฝุ่นอะไรที่มันเกาะ มันจะทำให้เบรกเรา
อืม
คล่องหรือว่าลื่นอ่า ถ้าไม่งั้นมันก็จะมีคราบสนิมคราบฝุ่นที่มันเกาะตามลูกสูบมันก็จะฝืด แต่อย่างเงี้ยก็ยังโอเคอยู่
อืม
อ่ายังใช้มือดันลูกสูบเข้าได้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่แล้วพวกขาปั๊มพวกอะไรต่ออะไรเงี้ยถ้ามันฝืดจนดึงไม่ออกเราก็ต้องหาวิธีเคาะๆออก
อืม
แล้วก็อาจจะระบีเข้าไปแต่อันเนี้ยยังถือว่ายังโอเคอยู่ยังลื่นได้
ฮะ ฮะ
อย่างนี้ไม่เป็นไรครับโอเคแล้ว นี่เราจะติดตั้งผ้าเบรกตัวคู่ใหม่ใส่เข้าไปเลย
อืม อืม
อ่าเพื่อนๆอาจจะมองกันได้แบบ <laughs> นิดนึง
ฮะ อืม
เราใช้บล็อกไฟฟ้ามันก็จะสะดวกสบายหน่อยนะ
ไว
ไวหน่อยครับเพิ่ม ความเร็วในการทำงาน อันนี้คือเสร็จแล้วครับผ้าเบรกหน้าในการเปลี่ยน
โอเคครับ
จบในเรื่องผ้าเบรกหน้านะ ครับผมเดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนผ้าเบรกหลังให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผ้าเบรกตัว Yasaki ที่เราได้รีวิวไปเมื่อกี้ว่าในส่วนของตัวตัวโครงสร้างของผ้าเบรกแล้วก็เนื้อผ้าเบรก
อืม
ที่ออกแบบมาได้ดีแล้วก็มีความนุ่มนวลต่อการใช้งานนะครับผม เช็คดูมือลิงอ่าลิงเด้งได้ปกติดี
ครับ
อ่าเราเริ่มทำการประกอบ
ครับ
ของใหม่เข้าไป โอเค เช็คดุมดำเราควร center เบรกทุกครั้ง
อืม
เพื่อที่ให้การเบรกหรือการจับตัวของผ้าเบรกมันดีกว่า เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจตรงนี้
อืม ครับ
อาจจะขันแกนขันแกนล้อเลยเสร็จขันฝาดำเสร็จตั้งเบรกเสร็จเรียบร้อย
ล็อกเลย
ล็อกหางปลาเสร็จเรียบร้อยก็
ฮะ
เราก็อาจจะส่งงานลูกค้าหรือว่าจบได้เลยอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าเพื่อนๆที่ทำกันเองอาจจะ เอาหลักการ center เบรกนี้ไปใช้ดีกว่านะ
อืม
เดี๋ยวผมจะ center ให้ดูครับ
ฮะ อืม อืม
อ่าพอ center เสร็จเราได้เสร็จแล้วก็ ทำการ ถ้าเป็นเคสที่เราทำคนเดียวเราก็จะหาอะไรเข้ามาขัดตรงนี้ก็ได้
อืม เพื่อที่ให้มันค้างไว้นะพี่
อ่าเพื่อให้เบรกมันค้างเหมือนเราเบรกแต่ถ้าเรามีเพื่อนทำกันสองคนก็ให้เพื่อนกดเบรกให้เราก็ได้
อืม อืม
เพราะอย่างเรา center เบรกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็มาทำการล็อกฝาดำ
อืม
เวลาเราเช็ควิธีเช็คล้อเช็คอะไรในการหมุนล้อ
ครับ
คือล้อมันมันจะลื่นมันจะคลายตัวได้ดีกว่ากัน อ่าครับผมเรื่องล้อเรื่องอะไรเวลาเราหมุนเนี่ยมันโอเคกว่าเลย
อืม ฮะ มันจะไหลลื่นใช่ไหมพี่
ไหลลื่นกว่ากันครับเพราะว่าเรามีการ
ฮะ
center เราเราได้อัดผ้าเบรกให้มันขยายตัวแล้วก็ได้เราได้ล็อก
อืม
ให้มันลงตัว
อืม ได้ครับ
ครับนี่ก็เป็นสิ้นสุดในการเปลี่ยนผ้าเบรกหลังแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูครับ วิธีการหรือขั้นตอน
ครับ
ครับผม
โอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับ